1,000เห็นไหมหมาป่ายังกัดมึงไม่เข้าเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปกับเพื่อนนะครับ
ซื้อเพื่อนมันก็โคตรรวย เนี่ย
<laughs> จริงถ่ายคลิปจริงไหม
ก็คือแบบ คนบ้าเลยให้ยืมของสำคัญขนาดนั้นเนาะ
ของโคตรกากเขาโอ้ยกวนเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวปั้นให้ยืมเลย
ฆ่าหมี ไอ้หน้าหมี
ค่ะ
ไอ้หน้าหมี
โอ้ยมันเริ่มโกรธ
ไอ้หน้าหมี
มัน เลยครับ
ว่าไง
เดี๋ยวไปดัน
จะบอกหน่อยครับว่าเราจะไปไหนกันนะครับ
ลงดันไงไป
โอ้โห ปากห่ากูถ่ายคลิปอยู่กูเป็นจานแน่
ค่ะลงดัน
เนี่ย
ลงดันดันดัน
เห็นไหม
ตามมา
ลง
ตาม
นี่ไงลงคลิปอะเห็นไหม
ประตูดัน
บักฟุย ไหนครับ พาผมไปที่นะครับ
ไปเลยไป ลงดันก่อน อันนี้ประตูดัน
<laughs> เว้ย
ครับตกโลกตายครับ ตกโลกตายครับ
นั่นว่าแล้ว ตกลูกตาย
มันรัก
อ๋อหน้าจอโคตรสั่นเลย
คุณรอผมอยู่ตรงนี้ก่อน
ตัวนี้หน้าจอโคตรสั่นเลยครับพี่น้อง
มันบักครับ
ไปไม่ไหวเว้ย
รอผมก่อนนะครับ
ไม่ไหวเร็วไม่ไหวเร็ว
คุณจะตายแล้วไม่ใช่เหรอครับ
จะตายแล้วครับ
ผมบักครับผมบักครับ ช่วยผมก่อนครับผมต้องวิ่งไปใหม่ครับรอผมก่อน เลือดคุณเหลืองแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เลย โอ้ ชิบหายแล้วผือละทำไม ว้ายหัวจมดิน
อุ้ยนะ
<laughs> ว้าย หัวจมดิน ว้ายหัวจมดิน
ไปฟาร์มเวลก่อนไหมครับ ไปฟาร์มเวลก่อนไหมครับ
ทุกคนผมหัวจมดินครับ
ไม่ใช่ดาบครับ เอ้คุณกิวครับตามผมมาครับมาเพื่อทางนี้ครับ
ไหนคุณเซฟไปทางไหน ว่าไอหมูปลาหน้าโง่จะตามมาเปื้อ
ครับ เราจะพาคุณไปกระโดดตึกตายนะครับ
ว้าย
ตามมาครับ ขึ้นไปเลยครับ ไปกันครับไปดูกันนะครับว่าเราจะกระโดดตึกตาย
ไปตายกันดีกว่าครับ
เราจะกระโดดตึกตายสูงแค่ไหนครับ
สูงโคตรปวดเลยนะครับพี่น้อง
วิ่งได้ครับ
วันนี้ผมอาจจะทำไฮไลท์ก็ได้นะหรือว่าวันพรุ่งนี้ แพนด้า ฝนแพนๆกับ ฝนโอเปะ
เรากระโดดกันเลยนะครับหนึ่งสอง
วีอาร์เชฟ
จำ
โดนเองเสียวเอง
เอ้าทำไมไม่ตายล่ะครับ
แหละ
เดี๋ยวไม่เอา ไม่เอา
ตายแล้ว
ความรู้สึกช้าเหรอ
ความรู้สึกช้า เฮ้ย อาย ไม่เป็นไรก็อึด
ครับผมมาครับ คุณแข็งแกร่งพอ คุณควรได้รับพลังพิเศษ
โอ้ย แหมเสียงเหี้ยอะไรครับพี่น้อง
อย่าพูดคำหยาบนะ คุณคนหยาบครับอย่าพูดคำหยาบครับ
ได้ครับได้ครับ โอ้เจ้าหมา อุ้ยไม่ใช่ดิหมาป่า หมาป่ามันไม่ได้อยู่ในป่าสักหน่อย
เปลี่ยนสายดีกว่าครับ ตามผมมาครับผมจะโชว์ skill ดาบเดียวให้ดูครับ ดาบพระเจ้าตัดหมีชวง
<laughs> อะไรนะ
ชว ง ดาบพระเจ้าตัดหมี
ช่วยเอง ช่วยเอง
ดูนี่นะครับ ชวง
โอ้โหเลยครับ ดูผมสิ
เราจะไปฆ่า mini boss กันนะครับเราจะไปฆ่าลูกน้องของบอสกันนะครับตามมากันนะครับ คุณนิวครับ รู้ไหมครับว่าทางไปฆ่า mini boss ทางไหนครับ
ไม่รู้ครับ เพิ่งเล่นมาใหม่ครับ
ตรงนี้ไงครับ mini boss มาติด
อ้าว
bug อยู่ครับ mini boss อยู่นี่ครับ
ว้ายมันไม่ติดบั๊ก
อ๋อมันตายแล้วครับ คุณได้อะไรบ้างครับ
สักอย่าง
เรามารอ mini boss เกิดกันนะครับ ขึ้นมาครับ mini boss เกิดตรงนี้ครับ ไปฟาร์มหมีก่อนเลยครับ
ไอ้พวกหน้าติดหมี อยากจะลอง stream อยู่นะครับ จบคลิปกันนะครับ ลอง stream กัน